สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้นผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีกสองคำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัยแล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่หนึ่งรับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่สองแล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้นะครับผม ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบหมุนเวียนรุ่นเล็กนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ายังมีหลายคนหลายท่านนะครับผมที่ยังไม่รู้และก็สงสัยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราคาซื้อขายณปัจจุบันนะครับผม สำหรับเหรียญที่เป็นปกตินะครับ ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมเป็นเหรียญที่ผลิตจำนวนน้อยอันดับที่สองนะครับผมรองลงมาจาก เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับที่ผลิตน้อยเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับผมสำหรับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบหมุนเวียนรัชกาลที่เก้าแบบรุ่นเล็กนะครับก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยเป็นอันดับที่สองนะครับผม สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ บางคนบางท่านนะครับผมอาจจะได้ยินมานะครับผมว่ามีการประกาศรับซื้อเป็นพันหรือว่าหลายๆพันนะครับผมต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ถามว่าจริงไหม มีจริงนะครับผม เหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมที่มีราคาหลายพันบาทนะครับผม ก็มีนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับผม ส่วนเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับผมก็จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันไปนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับว่าร้านค้าหรือว่านักสะสมนะครับผมจะประกาศรับซื้อแบบที่มีลักษณะพิเศษ อย่างไรนะครับผม ในเวลานั้นนะครับราคาก็จะแตกต่างกันนะครับผม ก็มีตั้งแต่หลักร้อย หลักพันนะครับผมหรือว่าหลายๆพันก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ปกติธรรมดานะครับผม ยังไม่มีราคานะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมถ้าพูดโดยรวมนะครับผมก็ถือว่ายังไม่มีราคานะครับก็ถ้าท่านใดมีอยู่นะครับผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอนาคตต่อไปก็จะหายากขึ้นกว่านี้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีราคา ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมแต่ณปัจจุบันนะครับยังไม่มีราคานะครับผม ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับก็อยู่ที่สามบาทสี่บาทห้าบาทนะครับผมแต่ก็จะไม่สามารถขายให้ได้กับทุกคนนะครับจะสามารถขายให้ได้กับคนที่ยังไม่มีแล้วอยากจะได้พอดีนะครับ